ตำนานครูบาอาจารย์สงครามอินโดจีน กับบารมีความศรัทธาที่ไม่เคยเสื่อมคลาย โดยเฉพาะชาวสัตหีบ ยกย่องให้เป็นเทพเจ้าของภาคตะวันออก นามท่านคือ หลวงพ่ออี พุทธสโล แห่งวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เรื่องเล่าขานคุณวิเศษวัตถุมงคลของหลวงพ่ออี ถูกบอกเล่าประสบการณ์โดย คุณสมบูรณ์ ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรี ขณะนั้นคุณสมบูรณ์มีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง จนเก็บเงินซื้อรถเป็นของตนเองได้ โดยซื้อรถเก๋งดัดสันมือสองจากกรุงเทพ เพื่อมาใช้ในการเดินทางทำงาน ในวันแรกที่ได้รถมา คุณแม่นั้นได้นำเหรียญพระนำมาให้คุณสมบูรณ์ห้อย แต่ด้วยเป็นคนไม่ชอบห้อยพระ จึงได้นำเหรียญนั้นแขวนไว้กับกระจกมองหลัง จนในวันหนึ่งที่กำลังจะขับรถกลับบ้าน คุณสมบูรณ์ได้ขับรถผ่านจุดข้ามทางรถไฟ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้อยู่ประจำ ในตอนนั้นคุณสมบูรณ์ไม่ทันได้สังเกต รถไฟที่วิ่งมาด้วยความเร็ว ชนเข้าที่รถคุณสมบูรณ์เข้าอย่างเต็มแรง และถูกลากไปไกลหลายร้อยเมตร ส่วนตัวคุณสมบูรณ์สลบไม่ได้สติ เวลาผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณสมบูรณ์ได้ฟื้นขึ้นมากลับพบว่าร่างกายไม่ได้รับอันตราย หรือมีกระดูกจุดใดหักเลยแม้แต่น้อย พบเพียงรอยฟกช้ำตามเนื้อตัว ไม่นานก็ลุกขึ้นเดินได้อย่างปกติ ภายหลังได้ไปดูสภาพรถและทรัพย์สิน พบว่ารถนั้นพังยับไม่เป็นรูปทรง เจ้าหน้าที่ในสมัยนั้นได้บอกว่า การชนรุนแรงขนาดนี้รอดมาได้ถือว่าปาฏิหาริย์ จากนั้นได้ตรวจสอบภายในรถ ก็พบกับสร้อยพระหล่นอยู่ใต้เบาะรถ จึงทำให้คุณสมบูรณ์นึกขึ้นมาได้ว่าสร้อยนี้เป็นพระที่แม่นั้นมอบให้ และตนได้แขวนไว้ที่รถ ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุทำให้คุณสมบูรณ์เชื่อว่าพระที่พบอยู่ในรถนั้น ช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้ตนรอดตายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากรถยนต์สมัยก่อน ยังไม่มีระบบถุงลมนิรภัย โอกาสที่จะได้รับอันตรายนั้นมีสูง ภายหลังคุณสมบูรณ์จึงเปลี่ยนนำพระองค์นี้มาห้อยคอบูชาติดตัวแทน นั้นคือเหรียญรูปไข่สร้างโรงเรียน หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ที่ออกในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ปัจจุบันจัดเป็นเหรียญที่หายากและมีพุทธคุณสูง ผู้ใดที่ได้ครอบครองบูชา ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิต โดยเฉพาะชาวสัตหีบเชื่อว่ามีวัตถุมงคลหลวงพ่ออีติดตัว ไม่ต้องกลัวภัยร้ายจะมาถึง